สวัสดีครับผมช่องแมงทับภู ชาแนลนะฮะเรามาพบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ FC หิวแล้วนะฮะ FC ย่าหนิงกำลังตำมะละกอนะ FC
ตำโป๊กโป๊ก
ตำโป๊กนะฮะ
มะละกอโป๊กโป๊กนะคะ อันดับแรกก็ต้องใส่ปลาร้าลงไป ใส่เยอะหน่อย
สูตรย่าหนิงนะฮะ FC
สิเอานัวนัว ใส่ปลาร้าลงไปตามด้วยผงนัวนะคะผงนัวที่จะใส่เยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะแซ่บด้วยผงนัว ใส่หน่อยบ่แซ่บใส่หลายๆใส่หน่อยบ่แซ่บต้องใส่หลายๆนี่ใส่ได้หลายแค่นี้แหละทับผู้จะไปตำอะไรนักหนา
ใส่เยอะๆนะฮะ ครับ ใส่แล้ว ไม่ใส่มะนาว
ไม่มันเปรี้ยวแล้วนี่
รถใครมาเนาะช่างหรือเปล่า
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะฮะ
แซ่บ
เดี๋ยวเราก็จะไปเรียกป้าดานะคนมาทาน นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแซ่บ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รถใครมานะ ป้าดา ป้าดา ป้าดาเสร็จแล้วนะ ทุกคนเด้อ เสร็จแล้วฮะเรามาทานข้าวกันนะครับ FC นะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ
เรียบร้อยอร่อย นี่ข้าวโพดกลับไปเลย แซ่บเสร็จแล้วนะคะ กิน บอกอยู่ว่าให้ดูไข่
ไข่นะฮะ
ทับภูเอ้ย
ฮะ
ทับภูเอ้ย
อะไร
แต่ก็ไม่เป็นไรนะทับภูนะ แซ่บเหมือนเดิมนะทับภูนะ ใช่ กินเลยเขาไข่เน่าเขายิ่งกินยิ่งอร่อย โอ้ดิชูรสก็มีอยู่ เอาไปให้เขาเวลาไป ไก่เน่ายิ่งอร่อย อ่ะ กิน กิน
ไม่กินเหรอ
เสร็จแล้ว เอากินสิ กินโลด คนก็กิน กินเลย ถ้าเราหิวนะกินกับอะไรก็อร่อย ถ้าเราไม่หิวนะกินกับอะไรก็ไม่อร่อย ป้า ทัพภูได้ 650 ไลค์แล้วเหรอ ว้า เร็วจังเลย
เร็ว
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่านก่อน อ่านก่อน ค่ะ กะอะไรนะคะ
อร่อยนะครับ
อร่อยไหม ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งไม่มีนะคะ
ขม
ค่ะ ขอบคุณที่ให้หัวใจบวกมานะคะ ค่ะ ผักกะท่อน อะไรคะ ใบมะยม ค่ะ คุณวิรุธคะ ค่ะ คุณลำบ่อนะ ลำบ่อแมงทับพลู ส้มตำย่าหนิงสุดยอดไหม ยกนิ้วให้ดูหน่อย ลำไหม เนี่ย เห็นไหม เป็นตาตำให้กิน ได้พรุ่งนี้จะตำให้กินอีก <laughs> ถ้าบอกว่าไม่ลำนะคะ ไม่ตำให้กินนะคะ ดูแล้วอร่อยครับ เห็นไหม คุณประยูนนะคะ ค่ะ แมงทับพลูบ่อ ชมพ่อครัว เอา ถูกต้อง ถ้าแมงทับพลูบอกว่าไม่อร่อยนะ พรุ่งนี้ย่าไม่ตำให้กิน ถ้าแมงทับพลูบอกว่าอร่อยนะ พรุ่งนี้ก็จะได้กินอีกนะคะ เออ ถูกต้องใช่ไหมล่ะ ต้องยอกินเด้อ คุณสายใยนะคะ ขอบคุณคุณสายใยนะคะ กระถิน ใช่ค่ะ กินกับผักกระถินนะคะ ค่ะ คุณพัชรินนะคะ ขอบคุณให้หัวใจบวกมาค่ะ คุณพัชรินค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพัชริน ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ เราก็กินกันอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ละวัน แต่ละวัน ว่าเมื่อวานนี้ว่าจะผัดเส้นออกมาให้ทัพภูกินด้วย แต่ย่าก็รีบเก็บของนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมจัดของส่งนะคะ มีออเดอร์อยู่สี่กล่องเมื่อเช้านี้ ก็เลยช้า วิ่งลงไปซื้อตะกร้า วิ่งลงไปซื้อลัง กล่องอยู่ที่เต่างอย มันก็เลยช้า ว่าจะผัดเส้น พรุ่งนี้จะผัดเส้นมาให้กินเลย มีเส้นอยู่บ้านนะคะ ผัดเส้นแล้วทำส้มตำมาให้นะคะ คุณสาวินี คุณสาวิริศนะคะ คุณสาลินีนะคะ หวัดดีนะคะ คุณสาลินีคะ หวัดดีค่ะ เออ ค่ะ คุณสนธยานะคะ หวัดดีค่ะ ย่าหนิง ใจดีจังเลยที่ดูแลแมงทับพลูเรียกทานข้าวด้วย โอ้ แมงทับพลูก็ใจดีนะคะ แมงทับพลูก็มาช่วยไลฟ์ขาย ช่วยไลฟ์ขาย ช่วยย่านะคะ นี่ค่ะ ก็แมงทับพลูก็มาช่วยขาย ไลฟ์ขายไอ้พญาแจ๋แย้ช่วยย่านะคะ คุณสาลินี หวัดดีครับนะคะ คุณวิวุฒิ หวัดดีคุณสาลินีด้วยนะคะ ค่ะ ทับพลูก็เลยย่าก็เลยพรุ่งนี้ย่าจะทำผัดเส้นนะคะ เดี๋ยวย่าไม่ยุ่งนะถ้าย่ายุ่งย่าก็ ไม่ยุ่งหรอกย่าก็จะผัดไว้ ผัดแล้วก็จะออกมาย่าจะทำผัดเส้น ทำมะละกอก็อยู่นี่มาตำที่นี่เองเหมือนเก่าแต่ว่าผัดเส้นมานะคะ จะต้องผัดเส้นหมี่มา มีผัดเส้นหมี่แล้วก็อุ๊ยอะไรวะจะถึง2 ชั่วโมงครึ่งแล้วจะถึง1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะโอ้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมี ขอขอบคุณนะคะถ้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ 0878613986 นะคะนี่นะคะ ค่ะต้นไม้ใหญ่แย้นะคะ 0878613986 นะคะต้นไม้พญาใหญ่แย้นะคะมหาเมตตานิยมนะคะค่ะท่านสนใจนะคะทักไลน์มาได้นะคะ 0878613986 นะคะขอบคุณ664ไลค์แล้วนะคะขอบคุณนะคะ664ไลค์ชั่วโมงกับ22 นาทีแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ไม่ได้มา
มาลุ้นกันนะคะว่าจะเขียวหรือจะเหลืองนะคะเอ๊ะ <laughs> มาลุ้นกันว่าจะเขียวหรือจะเหลืองนะคะสวัสดีน้องหนิงมากดไลค์ให้ขอให้ขายดีๆ ค่ะขอบคุณค่ะพี่พรค่ะ ขอบคุณพี่พรค่ะค่ะคุณวิวุฒิค่ะเดี๋ยวย่าหนิงขอลงไลฟ์ก่อนนะคะดูสิคะหัวฟูหัวหยองเลยนี่
นะ กินข้าวครับ
หัวฟูหัวหยองเลยเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกท่านนะคะชั่วโมงกับ22 นาทีแล้วไปช่องแมงทับพลูก่อนนะคะไปช่องแมงทับพลูนะคะไม่ได้ไลฟ์เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ ถ่ายคลิป
อ๋อ งั้นไปไลฟ์นะคะเดี๋ยวย่าหนิงลงไลฟ์แล้วย่าหนิงจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบนะคะตอนนี้ลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกนะคะค่ะพักเครื่องก่อนหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะพักเครื่องสัก5 นาทีนะคะแล้วเราค่อยมา มาชมต้นไม้พญาแหย่แย้เหมือนเดิมนะคะ หวัดดีนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะสาธุสาธุนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่พักเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นจะเขียวหรือจะเหลือง ชั่วโมงตั้ง22 นาทีนะเมื่อกี้นี่ ว่าย
เหลือง เหลือง
<laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ ขึ้นหัวข้อแบบนี้เว้ย เอาใหม่ เป็นทัพภูก่อน ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ย แก่ก่อน เมื่อยเด้อ เมื่อยเด้อ ถ้าลงไลฟ์แล้วเกียร์เหลืองนี่ก็เศร้าเศร้า ไม่มีคลิปเลย ถ่ายเอาคลิปทัพภูกินข้าวนี่แหละ ไปไหน แก้เหลืองก่อน
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม ขอบคุณครับ